สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ Channel นะคะ Yinglaughlaugh นะคะ วันนี้ <laughs> เราจะมาฝึกการใช้เสียงหัวเราะกันนะคะ สำหรับใครที่เคยฝึกอยู่แล้ว เราก็ฝึกต่อสำหรับคนที่ยังไม่เคยฝึก แล้วก็เพิ่งมาเจอช่องหญิงครั้งแรกนะคะ เราสามารถเริ่มต้นไปด้วยกันได้ โอเคไหมคะ ก็เดี๋ยวเช้านี้เนาะ หญิงก็อยากให้ทุกคนนะคะ กลับมาอยู่ที่ตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทฝึกเสียงหัวเราะเนี่ย อยากจะชวนทุกคนกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองก่อน ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่ที่ทำงาน อยู่ที่รถ หรือว่าเพิ่งลุกจากเตียงนะคะ ก็หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายร่างกายก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ระหว่างนี้ให้เราเพิ่มรอยยิ้มเข้าไป เช้าเช้ามันอาจจะยิ้มได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ไม่เป็นไร ค่อยๆขยับ เปิดใบหน้าของเราขึ้นช้าๆ เราจะไปกันแบบช้าๆ <laughs> หายใจเข้ายืดออกด้านข้าง หายใจเข้า ยืดขึ้นข้างบน ทันไหมคะ <laughs> เราจะไปด้านนี้ใหม่นะ ด้านข้างลำตัวนะคะ ยืดออกไป การยืดเหยียดร่างกาย จะทำให้เราเนี่ยเปิด เขาเรียกว่าทำให้ความรู้สึกแหละ อารมณ์ภายในของเราอ่ะมันเปิดกว้าง ทุกคนลองสังเกตนะ อ่ะ หายใจเข้า ออก เป่าลมออกทางปาก เข้า ออกมาข้างหน้าค่ะ เข้า ออกไปข้างๆค่ะ เข้า ไปข้างหน้าค่ะ เป่าลมไปไกลๆ เข้า ผลักมือออกไปด้านข้าง ยืดให้สุดเลยนะคะ ยืดให้สุดอย่างนี้นะ <laughs> สุดนะคะ ยืดให้สุด เวลาที่เรายืดสุด มันก็เหมือนเลือดลมอะค่ะ มัน มันไปเลี้ยงเราสุด สุดมืออะ ถ้าเรายืดแบบไม่สุด มันก็ไปได้ไม่เต็มที่ ยืดสุด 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 อ่า ยืดสุด พูดคำว่ายืดสุด ยืดสุด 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 โอเคไหมคะ <laughs> ทุกคนตื่นยัง ตื่นยัง เดี๋ยวหญิงปิดเพลงแป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากที่เรารู้สึกว่าเรา active ขึ้นมานิดนึงแล้ว เราจะต่อด้วยบทเรียนก็คือเราจะสะบัดมือขึ้นมาทุกคน เหมือนเราเป็น leader ทุกคนเคยเห็นเชียร์ลีดเดอร์ไหม การสะบัดมือนะคะ การ shake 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 แบบเนี้ย มันจะทำให้เรา มันเป็นวิธีหนึ่งค่ะที่ทำให้ร่างกายเรารู้สึก active เป็นการปลุกตัวเองยามเช้าส่งสัญญาณไปยังสมองนะการสะบัดสะบัดสะบัดอ่ะทุกคนพูดคำว่าสะบัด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 นะสะบัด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 พูดคำว่าสะบัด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 อ่าทีนี้หญิงจะให้ทุกคนเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นคำพูดว่าโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะจำได้ไหมคะ ง่ายๆโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะเราจะทำสองฟังก์ชันนะคะ ก็คือเราจะเปล่งเสียงแล้วเราก็จะผลักมือไปข้างหน้าด้วย เมื่อกี้นี้สะบัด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 แล้วนะ ต่อไปเราก็จะโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะแบบนี้ต่อเนื่อง ต่อเนื่องนะทุกคน อะไรที่เราทำต่อเนื่องเนี่ย มันจะได้ประสิทธิภาพ โอเค หนึ่ง สอง สาม โฮโฮฮะฮะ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 สนุกกับมันค่ะ โฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะเปิดใบหน้าเยอะเยอะโฮโฮฮะฮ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 ะกางมือกว้างขึ้นโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะตอนนี้เราจะประกอบกันก็คือมีทั้งการเช็คแล้วก็มีการทั้งออกเสียงโฮโฮฮะฮะมีการผลักมือเราจะรวมหลายอย่างแล้วนะคะโฮโฮฮะฮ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 ะโฮโฮทีนี้ใบหน้าเราเนี่ยไม่เครียดนะคะทุกคนใบหน้าให้ยิ้มแย้มโฮโฮฮะฮะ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 แล้วออกเสียงเย่กางมือออกไปค่ะอีกครั้งหนึ่งเย่กางมือออกไปค่ะโอเคเป็นไงคะ ถ้าทุกคนทำตามหญิงนะทุกคนจะรู้สึกเลยว่าอืมลองหายใจดูหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ลองเช็คสิคะ เราโดยมากแล้วเนี่ยเวลาที่เราออกเสียงเนาะ เปล่งเสียงแล้วเรามีการเคลื่อนไหวอะ ลมหายใจที่เคยสั้นหรือว่าหายใจลงไปไม่ได้ลึกตอนที่เราตื่นนอนใหม่ๆเนี่ย มันจะดีขึ้นนะ มีใครรู้สึกหายใจลงไปได้สบายขึ้น ยกมือขึ้นหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยท่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพลงนิดนึง ต่อไปเราจะเปิดรอยยิ้มให้ใบหน้าของเรามากขึ้น การยิ้มคือการส่งสัญญาณไปยังสมองแบบหนึ่งนะคะ อิริยาบถที่เราสร้างกับตัวเอง จะเป็นการบอกอารมณ์ภายในของเรา ดังนั้นหากเรารู้สึกหม่นหมอง ไม่ค่อยสดชื่น ลองค่อยๆใส่รอยยิ้มลงไปบนใบหน้า ยังไม่ต้องคิดว่าเราไม่มีเรื่องให้ยิ้มหรือว่าเรากำลังมีปัญหาอยู่ให้วางเรื่องนั้นไว้ก่อนนะ ให้เราวางเรื่องต่างๆไว้ก่อน แล้วก็ลองมาทำตามแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ <laughs> ทุกคน โอเค ทุกคนลองเผยรอยยิ้มออกไปสิ ยืด เหมือนเรามีหนังยาง หนังยางกำลังยืด แล้วก็ยกยิ้มขึ้นมา ยืด ยืด ออกเสียง ยืด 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 เห็นฟันไหม ต้องเห็นฟันด้วยนะ ยืด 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 <laughs> ใครยังรู้สึกว่ามัน มันเกร็งมากเลย หญิงให้ทำอะไรนะคะ โอเค หญิงจะให้เทคนิคอีกอันนึง ให้เราหยิบไขควงขึ้นมา สมมุตินี่คือไขควง ไขควง <laughs> ไขกับไข ตรงนี้เรามันไม่ค่อยได้ขยับ ให้เราไขน็อตออก <laughs> เอาอีกข้างนึง ไขออก <laughs> รู้สึกมันดีขึ้นหรือยังคะ หากมันยังไม่ดีขึ้น หญิงมีอีกเทคนิค ให้เราหาปากกาทุกคน <laughs> เอาสีอะไรดี จะกู้นะคะ มีปากกาไหมคะ ดินสอปากกา ให้เรา อืม นี่ค่ะ <laughs> ให้เรานะคะ คิดว่ามันสะอาดนะคะ เอา เดี๋ยวนะคะ ฝามันหลุด <laughs> ใส่เข้าไปก่อน ให้เรายิ้ม อ่ะ มันยิ้มไม่ได้ อ่ะ กัดไว้ค่ะ อ่า โอเคนะ ฮิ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  ฮ่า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  เริ่มรู้สึกว่า เขาเรียกว่าเราต้องหาอุปกรณ์ช่วยนะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า มันช่างยากเหลือเกินเนาะ เราก็หาปากกามา แต่ถ้าเราทุกคนนะคะ อนุญาตให้ตัวเองอะ ได้ยิ้ม เราอนุญาตให้ตัวเองได้ยิ้ม บอกกับตัวเองค่ะ ฉันอนุญาตตัวเอง ให้ยิ้มแบบเนี้ย ก็เท่ากับเรากำลังส่งสัญญาณเนาะ คุยกับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองได้ยิ้ม แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะ เราก็จะยิ้มออกมาได้อัตโนมัตินะ โอเคไหมคะ โอเค เราไปต่อ ต่อไปนะคะ หญิงจะให้ทุกคน เรียนรู้กับการตบมือนะ การตบมือทีนี้การตบมือของเราเนี่ยจะเป็นการตบมือที่ ไม่ใช่ตบแผะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะตั้งใจตบให้มันได้ประโยชน์จริงๆ ก็คือเราจะให้นิ้วทั้งหมดเนี่ยนะคะ ชนกัน มีแรงกระแทกเข้าหากัน แบบนี้ ทำ ทำตามหญิงนะคะ เหมือนเราตบยุงเลย <laughs> แต่ว่าเราจะใส่จังหวะเข้าไปแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม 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 Hello Hello <laughs> กล้องเองมันมัว Hello Hello <laughs> โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ยิ้มด้วย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเสียง โฮ โฮ ฮ่า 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 โฮ โฮ ฮ่า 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 โฮ โฮ ฮ่า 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 มีสตินะคะ มีสติ โฮ โฮ ฮ่า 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 เราจะทำต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ ยาวๆ จะสังเกตได้ว่า ตอนเราตบมือเนาะ เราจะรู้สึก เฮ้ย มันมี มันมีจึ๊ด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  มีการแบบว่าเลือดลมมัน มันได้รับการ สั่นสะเทือนเข้าไปข้างใน อันนี้ก็คือในแง่ของการตบมือมันก็จะดีกับ สุขภาพอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีการ อย่างที่บอก มันมีการสั่นสะเทือน มีแรงกระแทกเข้าไป แต่ว่าเป็นแรงกระแทกที่เรา เราไม่ได้ทำมันรุนแรงมากเนาะ โอเคไหมคะ <laughs> ตบมือแล้วยิ้มขึ้นมาค่ะ แบบฝึกหัดมันจะง่ายๆแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปเราจะ ทำอะไรดีเนาะ ต่อไปอ่ะให้ทุกคนสะบัดมือลง เผอิญว่านิ้วหญิงเนี่ยนะคะ มัน มันกำลังมีแผลอยู่เนาะ หญิงก็เลยจะต้องติดติดผ้าไว้กับทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร ก็บางครั้งนะคะ เราก็เกิดอุบัติเหตุได้เนาะ ก็ไม่เป็นไร คาถานะคะ ก็บอกว่า โอเค is ไม่เป็นไร สวัสดขึ้น สวัสดลงค่ะ ยิ้มไปด้วยนะคะ โอเค ต่อไป เราจะมาฝึกการหายใจนะคะ เวลาที่เรา พาร่างกายให้มันแบบ มีการวอร์มขึ้นมาแล้วอะเราก็จะมีการพัก พักด้วยการหายใจ หายใจเข้านะคะ หายใจออก หายใจเข้านะคะ หายใจออก อีกสักครั้งนะคะ หายใจออก ทุกครั้งที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ลมหายใจเนี่ยนะคะ ให้เรา อยู่กับสิ่งนั้นแบบเต็มเปี่ยมเนาะ มันก็เหมือนกับเราเนี่ย ไม่ได้วอกแวกออกไปข้างนอกเนาะ ก็เป็นการได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ ในเวลาสั้นๆ ก็มีประโยชน์มากมายเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ หญิงก็จะ มาชวนทุกคนบริหารท้องเนาะ ให้ทุกคนเคาะท้องนะคะ เคาะท้องเนาะ นี่นะคะ เคาะท้อง <laughs> แล้วเราจะออกเสียงคำว่า โฮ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 โอเคไหมคะโฮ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 ฮ่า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 โฮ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 ฮ่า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 โฮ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 ฮ่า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  เป็นไงบ้างคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมานวด นวดไส้ นวดท้องของเรา ทุกคนรู้ไหมคะว่า ระบบการย่อยของเราเนี่ยนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องมีการขยับ มีการขยับ เวลาการขยับท้องไส้ของเราเนี่ย เวลาที่มันขยับ ขยับ ขยับ ขยับเนี่ย มันก็จะทำให้ เขาเรียกมีการเคลื่อนไหว เคลื่อนที่ภายในเนาะ เหมือนคล้ายๆกับว่า มันไม่ได้ นิ่ง ถ้าเกิดเรานิ่งจนเกินไปเนี่ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ท้องเราผูกได้ ดังนั้นเนี่ย เราจะมานวดไส้ของเรา <laughs> ด้วยการหัวเราะเบาๆ ทุกคนคลึงท้องนะ คลึงท้องอย่างนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็เริ่มค่อยๆเปิดใบหน้าขึ้นมานะคะ <laughs> ก็ลูบๆไปนะคะ ลูบด้วยความ เหมือนกับเรา <laughs> กำลังให้ให้ท้องของเราเนี่ยมันได้รับเสียงหัวเราะไปด้วยนะคะ ระหว่างที่เราคลึงท้อง <laughs> แล้วทุกคนสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราหญิงบอกให้คลึงท้องไปด้วยเนี่ย แล้วก็ หัวเราะเบาๆขึ้นมาไปด้วยเนี่ย <laughs> มีการทั้งขยับมือ มีการทั้งเปล่งเสียงหัวเราะเนี่ยนะคะ <laughs> เราจะรู้สึกว่าท้องของเรามันมีการ บดบดมีการบดอยู่ข้างในอ่ะ ถ้าเกิดเรา บีบนวดเฉยๆเนาะ มันก็ได้ระดับหนึ่งทุกคน แต่ถ้าเราออกเสียงหัวเราะขึ้นมานะว่า <laughs> ทุกคนรู้สึกไหมคะว่ามันมีการบดเข้าไปได้ลึกขึ้น เหมือนกับมันมีการส่งแรงเข้าไปได้ลึกขึ้นนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยการหัวเราะยังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับฉัน ไม่เป็นไร ให้เราออกเสียงแบบนี้ค่ะ โฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะ เป็นการส่งแรงเข้าไปก่อน โฮโฮฮะฮะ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  ยิ้มด้วย โฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะ ตายิ้มด้วยค่ะ โฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะ มือยิ้มด้วยค่ะ โฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะโฮโฮฮะฮะ ยิ้มทุกส่วนค่ะ โฮโฮฮะฮะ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  แล้วก็ให้เราเคาะท้องค่ะ หัวเราะไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกมันอาจจะทำไม่ได้ต่อเนื่องไม่เป็นไรทุกคน โอเค ถ้ารู้สึกมันฝืด รู้สึกมัน มันฝืนเนาะ ให้เราพักหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออก บางทีร่างกายเรายังผ่อนคลายได้ไม่หมด มันก็จะ อาจจะรู้สึกว่า ยังเกร็งๆนะ ให้เราผ่อนคลายมากขึ้น อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เนาะ หญิงอาจจะบางทีจังหวะสตาร์ทอาจจะไม่เท่ากันเนาะ แต่ของแต่ละคนก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็วันนี้ถือว่า ได้ ได้มาจูนตัวเองกับเสียงหัวเราะ ได้มารู้จักกับวิธีการออกกำลังกายที่ใช้เสียง ได้รู้จักการแย้มยิ้มเบิกบานด้วยการฝึกที่จะยกยิ้มขึ้นมาบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ได้หรือรู้สึกทำยาก ให้เราหาอุปกรณ์ช่วยนะคะ ก็คือปากกานะคะ ให้มาช่วยขึงบริเวณนี้ไว้ แต่สิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แบบใดก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญคือใจของเราทุกคน ใจที่เปิด ใจที่เปิด เปิดให้ตัวเองได้เข้ามาเรียนรู้ เปิดให้ตัวเองได้ยิ้ม เปิดให้ตัวเองได้ฝึกหัวเราะ ได้ลองหัวเราะในแบบที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้เข้ามาทำบ่อยๆเนาะ ลองติดตามคลิปวิดีโอเก่าๆของหญิงที่เคยลงไว้นะคะ ทุกคนก็น่าจะพอได้เห็นแนวทางเนาะ วันนี้ วันนี้เรา หัวเราะกันประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าของหญิงลับๆนะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแย้มยิ้มแล้วก็เบิกบานค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ โฮโฮ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs>